ร่มรื่น ด้วยรู้น้อมนำเก็บธรรมไว้เป็นวิสัย ปลูกในวันนี้มากมีสุขใจ ร่มเย็นร่ำไป ล้วนให้อิ่มเอม ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุข ความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระปลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรมซึ่งออกอากาศสด เป็นประจำทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาดีๆ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ สำหรับวันนี้นั้นเป็นวันพุธที่ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันแรม สิบสาม ค่ำเดือน แปด ในวันนี้ เป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมไว้ซึ่งคุณงามและความดี เริ่มต้นตั้งแต่เช้า พร้อมด้วยลมหายใจที่มีก็สั่งสมกรรมดีไว้เป็นเสบียง แต่วันนี้ก็เช่นเดียวกัน วันนี้ก็เป็นวันเตรียม ในเรื่องของสถานที่ จัดสรร ในเรื่องการเตรียมงานปฏิบัติธรรมให้ราบรื่นเรียบร้อยไปดีๆพรุ่งนี้จะเริ่มนะวันแรก ตามที่ท่านได้มอบหมาย นะฉะนั้นในส่วนกำหนดการ พอจัดวางตารางงานไว้ นะญาติโยมก็จะมาปฏิบัติธรรมกันนะจากสำนักงานปปงนะ ก็ปีหนึ่งท่านก็กำหนดไว้หลายครั้ง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งในรอบหนึ่งปี นั้นกิจกรรมก็มีหลากหลายสามวันสองคืนนะมาอยู่อาศัยปฏิบัติในสถานที่ที่เราได้ร่วมกันพัฒนาขึ้นมาในการนี้ ประโยชน์จึงมากมีคุณโยม เรียกว่าใช้สอยให้คุ้มค่า ทั้งในเรื่องของนะภายนอกนะก็คือมีราวป่าทั้งในเรื่องของภายในเองก็มีศาลา ท่านทั้งสองส่วนนะปฏิบัติบูชาให้เกิดความโสภายิ่งขึ้นไป นอกเหนือจากนั้นแล้วก็ วันนี้เองเดี๋ยวออกอากาศเสร็จก็จะต้องเดินทางไปวัดปทุมวันวันนี้มีประชุมคณะสงฆ์ เป็นการเร่งด่วนนะสำหรับเจ้าวาดแล้วก็ผู้บริหารวัดหรือสำนักสงฆ์หรือว่าสำนักปฏิบัติธรรมก็ตาม ก็ไปร่วมกันเพื่อรับนโยบาย นะแล้วก็ในเรื่องของนะการวางแผนในการจะตั้งรับในเรื่องต่างๆนะซึ่งก็เป็นเรื่องใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะปัจจุบันทันด่วนในช่วงนี้ ฉะนั้นในเรื่องของการบริหารจัดการคณะสงฆ์นั้นก็เป็นไป ด้วยความกลมเกลียวความสามัคคีหากว่าแม้ว่ามีสิ่งใดกำหนดมาในเรื่องต่างๆที่เราจะต้องดูแล ให้เป็นอย่างดีนี่ก็ถือว่าเป็นหน้าที่นะที่เราจะต้องน้อมนำฉะนั้นในส่วนของทีมช่างเองก็เช่นเดียวกันนะฝ่ายก่อสร้างฝ่ายพัฒนาฝ่ายบูรณะวันนี้เองเนี่ยเสียง ยังอยู่นะได้ยินเสียงปืนลมนะที่เขาปั๊มลมกับปืนลมที่เขายิงไม้ จะให้จบในช่วงบ่ายนี้คุณโยมเพราะว่าในส่วนของผนังเนี่ยเราขึ้นไม้หมดแล้ว เนี่ยไม้ที่ไปขนมาจากลพบุรีก็มายิงเป็นผนังก่อน ทั้งปีกซ้ายปีกขวาที่เหลือก็ต้องรอทีมช่างต่อไปชุดใหม่ก็คือช่างที่จะมาทำเพดาน ช่างฝ้านะช่างแรกคือช่างไฟถัดมาก็เป็นช่างตกแต่งภายในถัดมาก็เป็นช่างฝ้า นะเพื่อจะได้รื้อของเก่าแล้วก็ปรับปรุงของใหม่ใส่เข้าไป อันนี้ก็เป็นเรื่องการบูรณะในส่วนของศาลาแสดงธรรมซึ่งมีองค์พระพุทธประธาน ประดิษฐานอยู่ภายในศาลาแห่งนี้ขนาดหน้าตักแปดสิบนิ้ว ซึ่งเดี๋ยวพอต้นเดือน ก็จะเริ่มในเรื่องการบูรณะนะในงานทำสี ก็จะงดงามมากมีนะใครไปใครมามาเห็นในสถานที่แห่งนี้ก็จะรู้ทันทีว่าโอ้เรานี่ นะเก็บทำของเก่าด้วยความใส่ใจแล้วก็ตั้งใจ ท่านก็โมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านเลยที่ได้ร่วมกันจะมากจะน้อยก็ ร่วมกันไว้ทั้งในส่วนขององค์พระไม่ใช่มีแค่พระประธานองค์เดียวยังมีพระโมคคัลลาพระสารีบุตร แล้วก็ยังมีพระนะอีกสององค์ทั้งด้านซ้ายด้านขวาขนาดหน้าตักสี่สิบนิ้วซึ่งเดี๋ยวก็จะ โมใหม่คือบูรณะนะทำไปพร้อมกันไม่ใช่สวยสักองค์กลางซ้ายขวาก็ยังคงเอาสีไปทาไว้ไปป้ายไว้คงไม่ใช่นะ คงสีดำเหลือนะมั้งนะเขาก็เลยเอาสีดำไปทาไว้ แล้วก็อีกองค์หนึ่งก็เป็นสีทองเหลือก็เอาสีทองไปทาไว้ก็เป็นรอยแปรงคุณโยมนึกภาพ งั้นเดี๋ยวเราต้องโมใหม่ก็คือเอามาบูรณะ นะเดี๋ยวทำให้สวยงามเลยเพราะว่าช่างที่มานี่ก็เป็นช่างจากโรงหล่อพระพิสิทธิ์ซึ่งมีความสามารถ ในด้านการตกแต่งองค์พระพุทธรูปเป็นอย่างมากนะนั้นเราก็มอบหมายหน้าที่เขา ส่วนเรื่องสตางค์กับเรื่องของเราที่เราจะต้องขวนขวายหา ทั้งในส่วนของวันอาทิตย์ ก็จะต้องเตรียมการในส่วนของการ นะมุงหลังคานะหรือด้วยมุงด้วยนี่เป็นส่วนของกุฏิรับรองครูบาอาจารย์ท่าน ซึ่งท่านก็ไหว้วานนะเรามาว่าช่วยบูรณะให้สักหน่อยหนึ่งเพราะว่าถึงเวลาที่จะต้องไป บูรณะแล้วนะมันรั่วมันซึมมันนะหาจุดหมายปลายทางของน้ำไม่เจอเลยว่ามันจะไปถึงไหนเหมือนกัน เราก็เลยรื้อหลังคาแล้วก็มุงใหม่แล้วก็ตกแต่งให้เรียบร้อยไป อันนี้ก็เปิดโอกาสให้ญาติโยมได้ร่วมกันเสกสรร อันนี้เป็นเคสด่วนเพราะว่าฤดูฝนแล้วคุณโยมถ้าไม่รีบทำให้ทันเนี่ย เดี๋ยวเกิดปล่อยปละละเลยไปนั้นเดี๋ยวมันจะลามไปไกลคุณโยมนี่ก็เลยใช้งบประมาณในส่วนของแผ่นเมทัลชีทเนี่ยพร้อมในส่วนของการกรุ พี ยู โฟมด้วยเนี่ยเพื่อป้องกันเสียงเนี่ยก็แผ่นละพันบาทโดยประมาณ ก็ช่วยกันได้นะห้าสิบกองทุนห้าสิบแผ่นนะก็แบ่งกันไปเพราะปีกซ้ายปีกขวาเขายื่นมาเป็นทรงไทยคุณโยมแล้วก็ยื่นออกไป รอบทิศทางนะ ในส่วนของกุฏิรับรองของท่านพระอาจารย์สุโขกตปุญโญประธานที่ท่านดำเนินงานอยู่ในสถานที่นี้ซึ่งปัจจุบันก็เป็นเจ้าวาด อยู่ที่ศรีสะเกษนะวัดสุพรรณรัตน์นะอำเภอขุนหาญ ซึ่งก็เดินทางไปมานะเวลามาที่นี่ก็จะต้องมาอยู่อาศัยในกุฏิหลังนี้ นะเป็นที่รับรองของท่านนะนะอยู่มา นานแล้วล่ะนะคงจะเป็นสิบปีคุณโยมนะพอถึงวาระ
เส้นทางไปที่ไหน
นะเราได้มีโอกาสนะเรามีโอกาสก็คงจะได้เกื้อกูลกัน ท่านประโยชน์นะของการเสกสรรก็ให้ญาติโยมทั้งหลายนั้นมีส่วนร่วมนะ ถวายนะหลังคามุง นะส่วนของกุฏินะคนละแผ่นละแผ่นละแผ่นหรือตามกำลังของเราก็โมทนากัน ถ้าเป็นประธานอุปถัมภ์ก็หมื่นบาทนะเพราะว่าเป็นค่าแรงด้วยค่าของด้วยก็จะได้เร็ว ก็ประมาณก็ไม่มากนักนะพอที่จะ ดำเนินการได้นั้นให้ญาติโยมทั้งหลายได้มีโอกาสก็ร่วมกันขวนขวาย นะเป็นประโยชน์ให้เราได้เสกสรรเพราะว่าการที่ทำกุฏิพระสงฆ์ ซึ่งท่านก็นำปฏิบัติอยู่แล้วด้วย ก็มีคุณูปการในการสร้างสิ่งอันเป็นประโยชน์ให้เกิดขึ้นทุกวัน นั้นเราเองก็ดูแลท่านนะไปมาหาสู่กันนั้นก็ถือว่าเป็นการได้เกื้อกูลกันอันนี้ก็เป็นความตั้งใจ ฝากไว้ที่ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า นะศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า นะบัญชีธนาคารกรุงเทพออมทรัพย์เลขที่ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า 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 นะศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า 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 ก็เป็น โอกาส นะในการได้ ร่วมกัน นะ น้อมนำ ในส่วนที่เป็นประโยชน์ให้คุ้มค่า ญาติโยมท่านใดมีกำลังพร้อมก็โมทนา ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรานำพาให้เกิดความผาสุกผ่องใสเพราะการทำกุฏิพระสงฆ์นี่ก็ถือว่าเป็นบุญนะ พระสงฆ์ในส่วนที่ปฏิบัตินะเราต้องมองสงฆ์ให้ออกให้ออกนะให้ชัดเจนไว้ คือภาคของการปฏิบัตินั้นก็มียังมีอยู่นะเราได้สุขใจ ในเรื่องของภาพจำใดๆเราก็ต้องแยกแยะนะให้เกิดความเข้าใจเกิดความชัดเจน วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะวันนี้ยกคำโครงประพันธ์ไว้ต้นบทว่าร่มรื่นด้วยรู้น้อมนำเก็บทำไว้เป็นวิสัยปลูกในวันนี้มากมีสุขใจ ร่มเย็นร่ำไปนะรวนให้อิ่มเอม คำว่าร่มเย็นด้วยรู้น้อมนำก็โยมในชีวิตเนี่ยเป็นคนชอบปลูกต้นไม้หรือว่าทำกุฏิทำที่อยู่ที่อาศัยมันเป็นเรื่องที่อาจจะด้วยเด็กนะ เด็กๆเนี่ยเราอยู่มาเยาว์วัยนะเกิดมาก็อยู่ในสวนนะคุณโยมเป็นเด็กสวน <coughs> ต้นไม้เยอะชอบ แล้วก็บ้านที่อยู่ในสมัยเยาว์วัยเนี่ยเป็นบ้านสังกะสีเก่าๆผุๆพังๆนะ วันก่อนก็เล่าให้ฟังเวลาที่ว่าเอาหม้อไปรองน้ำเวลาฝนตกนะก็เป็นอย่างนั้น ห้องน้ำนี่เอาเชือกผูกคุณโยมนะก็เอาไม้พาดขุดหลุมแล้วก็ไม้พาดแล้วก็เป็นสังกะสีไปกั้น แล้วก็เอาเชือกผูกนะไฟฟ้านั่นก็เป็นไฟฟ้าแบบเป็นหลอดนะคุณโยมมันไม่ได้มี ปลั๊กในเรื่องที่มาโอ้ เรียกว่าทันสมัยนะมันเป็นสายที่โรงยางลากเข้ามาเพื่อพอใช้ อยู่แล้วก็อยู่กันไปตามวิสัยในสมัย สองพันห้าร้อย นะตอนนั้นน่าจะประมาณยี่สองห้า สองห้าสองหกประมาณนั้นนะเดี๋ยวกันย้อนหลังกลับไป ดูแก่เนาะนะประมาณนั้นนะเพราะเกิดสองสามนี่เกิดสองห้าสองสามแล้วก็ประมาณสักสี่ห้าขวบนะประมาณนั้น ก็มาอยู่บ้านสวน งั้นตั้งแต่เล็กแต่น้อยก็อยู่อย่างนั้นนะอยู่กับ หน้าต่างก็ใช้ไม้ค้ำมันดันออกไปแล้วก็ไม้นะก็ค้ำไว้ นะแล้วกางมุ้งสี่สายอยู่กัน ส่วนกระดานนั้นก็เป็นแบบห่างๆกันอยู่มองเห็นใต้ถุนได้เหมือนในหนัง นะที่ผมดูหนังไทยเรื่องแม่นาคพระโขนงประมาณนั้นนะที่ภาพแล้วเวลาจะหาบน้ำใส่ตุ่มก็ต้องมีตุ่มใหญ่ๆแล้วก็มีรองน้ำฝนไว้นะโตมากันน้ำฝนนะคุณโยมสมัยนั้นกินน้ำฝน แล้วก็หาบน้ำมาใส่ตุ่มไว้ทุกวันก็เป็นน้ำจากแม่น้ำด้านหน้าติดน้ำเลย ก็ใช้ชีวิตอยู่เรื่อยมายิ่งตอนน้ำท่วมปีสามสี่ สองห้าสามสี่เนี่ยโอ้พายุใหญ่นะเข้ามาแล้วก็ล่องเรือตอนนั้นก็ ยังเด็กน้อยอยู่เลยสนุกไม่ได้สนใจเลยไอ้เรื่องที่จะแหมความวิบัติที่เกิดขึ้นมีแล้วเป็นเด็กคุณโยม หอยท่วมแต่พายเรือเล่นล่องไปทั่วสวนนะแล้วก็พายเรือไปจนถึงนู่นตามวัดวาอารามตามตลาดก็มีมันไปได้หมดนะเพราะว่านาทั้งหมดจมอยู่ในน้ำหมดเลยคุณโยมในสมัยนั้น แล้วก็โตมาฉะนั้นเรื่องของการ ได้ความดำริ นะก็ตั้งจิตตั้งใจตั้งแต่เด็กเลยว่าโตใหญ่ขึ้นมาก็เออ จะได้ถวายที่อยู่อาศัยเพราะเราคงจะไม่เคยได้สร้าง สิ่งเหล่านี้เราจึงไม่มีโอกาสที่จะมีบ้านดีๆอยู่นะไม่มีบ้านดีๆใช้ งั้นในเรื่องต่างๆก็ปลูกฝังมาตั้งแต่เยาว์วัย พอโตใหญ่ขึ้นมาพอได้บวชเข้ามาเนี่ยก็มีความประสงค์เลยนะ เห็น พระรูปไหนเดือดร้อนเรื่องกุฏิศาลาเรื่องที่อยู่อาศัยก็ตั้งเจตนาในการช่วยเหลือเกื้อกูลให้ ทำตั้งแต่เล็กๆมาก่อนคือตกแต่งภายใน แล้วค่อยขยายไปเป็นหลังๆให้ทำมาทุกวันนี้เป็นร้อยหลังเลยโยมเรื่องกุฏิพระนะ ทำมาจนโอ้สร้างกันเป็นอาคารเป็นตึกไปบูรณะกันเป็นสิบสิบห้องแล้วก็มีห้องชุดมีห้องแถวมีห้องเดี่ยวทำให้หมด คือมันเป็น เรื่องที่มีความตั้งใจอย่างนั้น ตั้งแต่การก่อนทั้งปลูกต้นไม้ก็ไปไหนก็ปลูกอยู่วัดไหนก็ปลูก นะก็ทำให้เกิดความร่มเย็นกัน นั้นร่มรื่นทั้งหลายนั้นมันจึงเกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ย ความร่มเย็นเป็นสุขความร่มรื่น นะเราทำให้เป็นวิสัยเพราะว่าเราเชื่อว่าการให้ที่อยู่อาศัยเนี่ย หรือการให้ความร่มเย็นเป็นสุขไม่ว่าอยู่แห่งหนใดคุณโยม นะเราเองก็จะได้รับสิ่งเหล่านั้น มันเกื้อกูลให้เรานั้นมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวไกล นะฉะนั้นปลูกไว้ในวันนั้นเนี่ยพอเติบใหญ่ในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการปลูกเรือน หรือจะปลูกต้นไม้ก็ตามที นะคนได้มาอยู่มาอาศัยหรือคนได้มาเห็นมาสัมผัสมาพบมาชิดมาใกล้เนี่ย มันก็ต่างคนต่างมีความสุขใจอยู่อย่างพระสงฆ์เนี่ยท่านอยู่ท่านมีความสุขนะที่นี่เองก็เหมือนกันเราลงไว้เนี่ย โหทำไว้ตั้งแต่ปีแรกที่มาอยู่ที่นี่ก็หลังแรก แล้วก็เริ่มปีที่แล้วพรรษาแรก นะแล้วก็มาพรรษานี้ก็มาเพิ่ม ครบทุกหลังนะตามจำนวนนะ พระสงฆ์แปดรูปก็แปดหลังนะคุณโยมนะที่อยู่กันแล้วก็มีญาติโยมเนี่ยเดี๋ยวมากันเต็มห้องนะ คือทุกห้องเต็มหมดนะในช่วงคอร์สปฏิบัติเนี่ยไม่มีว่างเลย อยู่กันพรึบพรับไปหมดนะเพราะว่าญาติโยมก็มากันด้วยความตั้งใจในส่วนนี้ ฉะนั้นความร่มเย็นที่เกิดขึ้นนั้นก็จะเกิดขึ้นเป็นทวีเพราะอะไรเพราะว่าพอมันเติบใหญ่ใบมันเริ่มนะปริดอกออกใบกิ่งก้านขยับขยายโอ้มัน สวยงามมากยิ่งลานธรรมเราเนี่ยปีแรกคุณโยมผมนั่งเหงื่อแตกนะ ลานธรรมกลางแจ้งเนี่ย เพราะว่ามันไม่มีหลังคานี่ เราทำกันเสร็จเมื่อปีที่แล้ววันเกิดนะสิงหา แล้วก็ร้อนมาเลยนะแล้วก็มาใช้ตอนหน้าหนาว ตัวนี้เนี่ยกิ่งไม้มันโน้ม นะไอ้ซ้ายมันก็โน้มมาขวาขวามันก็โน้มมา มันมาจ้าเอกันตรงกลางนะนะมันก็เกิดความร่มเย็น ใช้ได้ประโยชน์คุ้มค่า อย่างถ้าฝนไม่ตกนี่ก็น้ำปานะก็รับกันทุกสี่โมงเย็น ก็ตามเวลานะก็ร่มเย็นก็ได้ใช้ประโยชน์คุ้มค่ากับสิ่งที่เราสร้างไว้ ฉะนั้นความอิ่มเอมก็เกิดขึ้นกับเรา ในชีวิตที่มีความสุขในการให้ เราเห็นเขามาใช้ในสิ่งที่เราให้ไว้โอ้ยมันก็มีความสุขใจนะไม่ว่าที่ใดก็ตามแต่ อย่างไปอยู่ในพระรำหลวงก็สร้างห้องรับรองไว้นะทั้งครูบาอาจารย์ด้วยทั้งของเจ้าวาดนะทั้งพ่อเจ้าวาดด้วย เราก็ดูแลให้ทุกที่นะ เราอยู่ที่นนทบุรีเราก็ทำห้องเจ้าวาดให้นะนี่ก็สุขีนะ ที่ไหนก็ตามแต่มันก็เป็นบุญเรานะยิ่งของหลวงปู่เนี่ยเราสร้างไว้โอ้เป็นล้านนะหลวงปู่เนี่ย เพราะว่าเราก็มีความตั้งเจตนาไว้ ว่าไหนๆชีวิตหนึ่งนะ เกิดมาถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีชื่อมีเสียงมียศถาบรรดาศักดิ์ก็ตามทีหรือจะมีเงินมีทองแต่ได้ทำห้องเจ้าวาดทุกที่นะคุณโยม มันก็แปลกจริงๆนะก็เรียกว่า นะมันก็ไม่ใช่ทุกคนจะได้ทำนะนะทำกุฏิเจ้าวาดถวายแต่ละที่แต่ละที่ นั้นออกแบบตกแต่งทั้งภายนอกภายในวางผังวางแผนไว้เป็นอย่างดีทุกวันนี้ท่านก็อยู่ของท่านสุขีนะเราก็ทำถวายไว้ ท่านพอท่านได้อยู่เย็นเป็นสุขเราก็พออยู่เย็นเป็นสุขตามกันไป แต่ทุกที่ก็ยอมนะแม้กระทั่งที่นี่เองนะ ก็ถือว่าอยู่ในวิสัยสุดท้ายก็ได้มาบูรณะนะบูรณะให้ตามสมควรเนี่ย คือที่ทำก็ไม่ใช่ว่าโอ้จะต้องหลังนึงหลายล้านหรือว่าเป็นล้านขนาดนั้นไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นคือเพราะว่าเรามีวิธีการเสกสรรแต่อย่างของเจ้าวาดที่นนทบุรีนะเราทำเพราะว่าเป็นงานตกแต่งภายในนั้นก็ครึ่งล้านประมาณห้าแสน ตกแต่งให้ทั้งหมดในส่วนนี้ก็มีญาติโยมช่วยกัน สมัยนั้นก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะเกื้อกูลกันเต็มที่คนละแสนคนละห้าหมื่นกันลงขันกันนะสุดท้ายก็ทีมช่างไปช่วยกันพัฒนาสุดท้ายก็แล้วเสร็จด้วยดีเพราะท่านชอบตรงไหนก็ออกแบบเองตรงไหนใส่พัดยศท่านก็ต้องเลือกคือตกแต่งภายในเนี่ยมันต้องปลูกเรือนต้องตามใจผู้อยู่นะ ท่านก็ต้องให้ท่านบอกว่าฉันจะเอาตรงนั้นเป็นแบบนี้ตรงนี้เป็นแบบนั้นเราก็ทำให้ห้องทำงานออฟฟิศต่างๆนานา ก็ดูแลกันนะทุกวันนี้ท่านก็ใช้คุ้มค่า มาจนถึงปัจจุบันเองก็เช่นเดียวกันครูบาอาจารย์ก็พาไปดูเราก็ดูแล้วนะเห็นสภาพแล้วนะว่าถึงวาระถึงเวลา ท่านจะปล่อยปละละเลยไปเกินเวลามันก็เละสิคุณโยมทีนี้มันก็จะกร่อนจะพังไป คืออายุของของเนี่ย โดยทั่วไปมันก็อยู่ได้แค่ สิบปียี่สิบปีมันก็ต้องมีบูรณะสักที ประมาณนี้คุณโยมที่เราจะต้องดูแลไว้เว้นแต่ว่าเราทำดีไปเลย สามสิบปีห้าสิบปีก็อยู่ไปยาวไกลแต่ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกนะ บางทีมันก็แค่สิบปีก็ซ่อมกันแล้วสิบห้าปีก็ถ้าจะไม่ไหวยี่สิบปีก็กรอบมาแล้วนะนั้น เรื่องของวัสดุในการก่อสร้างตามยุคตามสมัยมันไม่เหมือนกันหรอกคุณโยมกระเบื้องเนี่ยมันถ้ามันทำแล้วไม่พังเนี่ยมันจะขายยังไงถูกไหมล่ะ ทำแล้วก็ต้องกรอบต้องพังต้องร้าวต้องแตกไปทั้งที่ไม่มีใครไปยุ่งนะ มันเป็นของมันเองโดยธรรมชาติอย่างนั้นอย่างนี้บนยอดของ ศาลาแสดงธรรมก็เช่นเดียวกันก็เป็นทรงไทยนะ เราเปิดฝ้าขึ้นมาดูแล้วก็โอ้โหร้าวกรอบหมดแต่ว่าเราก็ยังพอไหวกันเลยเดี๋ยวไว้เรากฐินแล้วค่อยเปลี่ยนอันนี้ไม่ยาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราวางผังไว้ นะค่อยๆทำไปทีละขั้นทีละตอน งั้นได้องค์พระให้สวยงามซะก่อน ได้ผนังได้ฉากให้เรียบร้อยซะก่อนแล้วก็ใช้งานไปก่อน นะทำฝ้าทำเพดานใส่ไฟเสร็จเรียบร้อยใช้งานไปก่อนในส่วนนี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยไล่เก็บไล่ทำตามงบประมาณที่มีขึ้นอยู่กับตัวเลขนะว่าเราจะมีงบประมาณพอไหวแค่ไหน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำขยับปุ๊บตัวเลขมาปั๊บก็เดี๋ยวมันเป็นของคู่กันนะ เราจะไปผีเรียกว่าผีผามมันก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องของความเสียหายนะฉะนั้นทำอะไรก็ต้องดูกำลัง ดูความเหมาะดูความควร เหมือนบูรณะองค์พระเนี่ยเราจะไปปิดทองนึกสนุกโอ้ซื้อทองมาปิดเป็นล้านอย่างนี้ก็ยังมันก็ไม่ใช่เรื่องนะ นะเพราะว่าด้วยเหตุในยุคสมัยนี้เราก็ต้องดูก่อนมูลค่าความคุ้มค่า อ่าไม่ใช่ว่าปิดทองจึงมีบารมีไม่ปิดทองก็คือบารมีไม่มีไม่ได้วัดกันตรงทองนะ ที่เราปิดในส่วนนั้นส่วนนี้หรือส่วนไหนฉะนั้นเราดูเหตุการณ์ดูเหตุดูปัจจัย อย่างบางองค์ที่เราใช้อย่างที่หลวงพ่อสมเด็จใน ศาลาเจริญกุศลเนี่ยไม่ได้ปิดทองในส่วนของทั้งองค์แต่ว่าปิดที่ชายผ้าหน่อยเดียว แต่ว่าสีเป็นสีกีวีเนี่ยเป็นสีสนิมเลยคุณโยมเป็นสีโอ้งดงามมากนะเอาไฟส่องประดับแล้วก็เช็ดถูทำ เมื่อเรียกว่าเหมือนมีชีวิตนั่งประทับอยู่เนี่ย ใครไปใครมาก็กราบไหว้ก็มีความซาบซึ้งในส่วนหนึ่ง ในองค์นี้ พอมาที่ลานธรรมเรามีสีขาวมุกเราทำสีไว้นะตกแต่งไว้ด้วยดีเป็นปีแล้ว บูรณะมาจะเป็นทองเหลืองนะ แล้วก็ทำสีแล้วขาวมุกเขาก็เป็นขาวมุกที่งดงามมากมีแล้วก็ปิดทองในส่วนชายผ้าเช่นเดียวกัน งดงามมากคุณโยม ฉะนั้นในเรื่องของความงดงามเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องทองทั้งองค์ นะยิ่งใหญ่เหตุผลก็เพราะว่าด้วยงบประมาณด้วยสองคือด้วยเหตุปัจจัยสามคือด้วยสถานที่ที่ตั้งไว้ แต่ถ้าเว้นแต่องค์พระประธานในอุโบสถสมมตินะ พระประธานในอุโบสถไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็คนก็มาร่วมบุญกันอาปิดทองทั้งองค์ก็ว่าไปอย่างนั้นก็พอไหว ก็ปิดได้ถ้าเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นตามศาลาตามสถานที่อื่นๆที่เราใช้สำหรับการปฏิบัติธรรมก็ไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นกันเอาแต่พอสมควรเนี่ยแล้วเราก็ต้องเน้นในเรื่องการประหยัดเกิดประโยชน์ ฉะนั้นการทำสีเนี่ยหนึ่งเช็ดถูทำง่ายคงทนถาวร นะอยู่ไปอีกนานปีแล้วต้องทำสีให้ดีนะมันจึงจะอยู่อย่างนั้นไม่ใช่สีที่ว่าทำสีคือเอามาทาทาแล้วก็จบกันอันนั้นมันเป็นเรื่องทาสีไม่ใช่ทำสี เพราะการที่เขาจะทำจริงๆนั้นเขาต้องทำเหมือนสีรถยนต์นะคุณโยมขัดแต่งรื้อโป๊โอ้ทำกันยิ่งใหญ่ นะค่อยๆแต่งไอ้เราซื้อสีมาถึงก็ทาเลยอย่างนั้นเดี๋ยวก็ลอกคุณโยมมันไม่ได้เป็นความชัดเจนอะไรอันนี้ก็เข้าใจงั้นในสมัยหนึ่งเขาก็บูรณะมารอบหนึ่ง แต่พอการเวลาแปรผันผันผ่านไปนั้นมันก็สลายนะมีความเสื่อมมีความกร่อนมีความหลุดเป็นเรื่องปกติคุณโยมนะแล้วก็งบประมาณในสมัยนั้นท่านก็ว่าท่านเยอะแล้วนะ หลักหมื่นสองหมื่นนะประมาณนั้นนะที่ท่านทำไว้แต่ของเราเองมันคนละยุคคนละสมัย ปัจจุบันที่เราต้องเตรียมไว้นี่ก็โอ้เป็นแสนเหมือนกันนะ เฉพาะในส่วนขององค์พระทั้งหมดนะ ต้องเก็บต้องทำไป เดี๋ยวคุณโยมก็จะได้เห็นความงดงามนะเพราะว่าทีมช่างสีมือหนึ่งมา ดูแลให้พอเราเห็นพระพุทธรูปงามๆนะดูความเรียบร้อยทั้งหมดอยู่ในหมู่เดียวกันนะนะ ก็จะเกิดความปลาบปลื้มใจนะเราทำของเราไว้คุณโยมกราบไหว้ไปก็มีแต่ความสุขใจเพราะเราได้ถวายทำถวายเป็นพุทธบูชา ขึ้นชื่อว่าพุทธบูชานี่มันไม่มีประมาณคุณโยมแต่คำว่าประมาณในที่นี้คือเรื่องของคุณค่าคือไม่มีประมาณคือไม่มีประมาณในคุณค่าแต่เรื่องของมูลค่าอันนั้นต้องประมาณคุณโยมไม่ใช่โอ้โหชวนกันนะ สร้างพระทองคำมาละลายหลอมกันเป็นองค์ทีนี้เราไม่ใช่พระคุ้มครองโยมหรือไม่ใช่พระคุ้มครองพระสงฆ์ กลายเป็นพระสงฆ์ก็ดีโยมก็ดีเฝ้ากันคุณโยมไม่ต้องไปไหนกันเลย มูลค่าเยอะเกินนะกลายเป็นจะไปตั้งตระหง่านโดนอุ้มไปทีก็หมดกัน นะเพราะว่าแทนที่เราจะได้รับความศักดิ์สิทธิ์ นะกลายเป็นเราต้องมาใกล้ชิดมาติดกับท่านเพราะต้องเฝ้าสมบัตินะกลัวท่านจะหาย คนก็ยกกันเพราะว่าอะไรทองบาทละห้าหมื่นมันน้อยสักเท่าไหร่ถูกไหม งั้นเราทำเป็นทองเหลืองสบายๆทำสีซะ นะให้งดงามไว้เพราะรุ่นหน้านะรุ่นต่อๆไปเนี่ยเขามาแค่มาเช็ดมาถูมาทำกันโยมมาดูมาแลเขาก็สุขใจแล้วเพราะว่าเราทำไว้ให้ ไอเราเนี่ยล้มหายตายจากไปแล้วแต่องค์พระประธานยังอยู่เลยคุณโยม ต้นหมากรากไม้เองก็ร่มเย็นเป็นสุขนะเราทำวัดปูปลาไว้ให้เนี่ย พอรุ่นต่อไปก็สบายอย่าลืมว่ามันสมบัติประกันชมเราก็สุขของเราในรุ่นนี้ พออนาคตเราลาลับดับชีวิตรุ่นต่อไปเขามาอยู่มาประจำมาบริหารจัดสรรสถานที่เขาก็มีความสุขีในรุ่นของเขาซึ่งเราก็ส่งต่อเราต่อยอดนะเราก็ส่งมอบนะ ต่อยอดไปให้เขามาต่อยอดไป นั่นนี่คือสมบัติประกันชม เราจึงใช้งบประมาณในส่วนที่เราจำเป็น เท่านั้นนะอะไรที่เกินกว่าที่มันจะนะใช้งานซึ่งมันเกินความมันเกินความจำเป็นแล้วก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นเราก็ต้องพึงระวังไว้ ที่มีเงินนะแต่เอาน้ำพริกก็เรียกว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำมันก็สลายไปไม่เห็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอันด้วยซ้ำไปก็เสียดายอยู่ งั้นเราก็ต้องดูให้ดี อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับในเรื่องของกองทุนนะทั้งสองส่วนนะ ส่วนขององค์พระพุทธประธานก็ส่วนหนึ่งส่วนของนะกุฏินะรับรอง ครูบาอาจารย์ก็ส่วนหนึ่ง แต่ตัวเจ้าของเองเนี่ย ไม่ได้เดือดร้อนเลยคุณโยมเพราะว่าพอเรายกมาตั้งเนี่ยทุกวันนี้ก็เก็บทำกวาดถู นะดูแล ห้านาทีเสร็จ มันเล็กกันโยมนะพออยู่ได้ใหญ่กว่าโรงประมาณสักเอาโลงสองใบมาต่อกันแค่นั้นเอง อยู่สบายๆ นั่งเทศได้นะแล้วก็จำวัดได้แล้วก็ข้างหน้าก็นั่งภาวนารับลมธรรมชาติได้ เท่านั้นแหละนะเราออกแบบไว้ในส่วนนี้ แล้วก็เป็นประโยชน์นะสำหรับการใช้งานเหตุผลก็เพราะว่าเราเน้นประหยัดเกิดประโยชน์แล้วก็อยู่ให้เขาดูด้วย ว่าเราก็อยู่ได้ในส่วนนี้ฉะนั้นเมื่อเราอยู่ได้ทุกรูปที่มาปฏิบัติที่นี่เขาก็อยู่กันได้เพราะมันเหมือนกันหมดเลยลงมาเซตเดียวกันหมดเลย นะหลัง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 อยู่คนละหลังไป อันนี้ก็เป็นเรื่องของนะการดำเนินวิถี ชีวิตความเป็นพระคุณโยมเราก็ทำของเราไป ตามกำลังตามโอกาสนะที่เรามีเราก็ขวนขวายไว้ เพราะเราไม่รู้อนาคตว่าอนาคตนั้นจะเป็นทิศทางใดเว้นแต่ว่าเรามีญาณมีฌานรู้อย่างรู้อนาคตได้ถึงอย่างรู้อนาคตก็ตามมันก็ต้องเห็นเหตุอยู่ดีคุณโยมถูกไหมล่ะ อนาคตโยมจะรุ่งเรืองนะแต่มันก็ต้องมีแต่ แต่ปัจจุบันโยมต้องขยันนี่ไม่ใช่อนาคตโยมจะรุ่งเรืองแต่ปัจจุบันโยมเกียจคร้านไอ้ความรุ่งเรืองทั้งหลายมันไม่มีทางโผล่ขึ้นได้เลยเพราะเหตุมันหายไป งั้นเวลาจะเอาผลก็ต้องโยมไม่ปลูกต้นไม้ไม่ปลูกต้นนั้นต้นนี้จะไปเอาดอกเอาผลจากต้นนั้นต้นนี้มันจะไปอยู่ตรงไหนใช่ไหม มันต้องปลูกซะก่อนต้องรดน้ำต้องพรวนดินใส่ปุ๋ยดูแลรักษาสืบไปแล้ววันหนึ่งเราจะได้ผล อย่างนั้นอย่างนี้มันต้องไปด้วยกันอย่างนี้ จึงจะได้นั่นความเอามรรคเอาผลก็เช่นเดียวกัน ไม่เจริญมรรคแล้วจะใจไอ้ผลมันออกมันก็ไม่ได้ ทุกอย่างก็ต้องเป็นไป อ่างั้นต้องทำจริงๆงั้นเราเองรีบทำซะในขณะที่กำลังยังมีแล้วก็ญาติโยมเองยังพอไหว เพราะอนาคตนะแต่ละคนแต่ละท่านก็ล้มหายหรือว่าล้มเจ็บล้มจากกันไป ก็เสื่อมไปตามกาลเวลามันก็เป็นอย่างนั้น การการเทศการ ทำกันในการปฏิบัติทั้งหลายมันก็ทำได้ตอนมีกำลังแค่นั้นแหละโยม แต่ตอนอ่อนล้าอ่อนแรงหมดกำลังก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องจบไปในชีวิตมันเป็นอย่างนั้นที่เหลือก็คือฝากไว้ นะฝากไว้ก็เป็นสิ่งที่เราอยู่อย่างอย่างพระพุทธเจ้าทรงดำรัสพระธรรมวินัยจะเป็นศาสดาแทนพระองค์ถูกไหม เราเองปรารถนาพบพระองค์ก็ต้องปฏิบัติตามหลักธรรมพระธรรมพระวินัย มันก็เห็นผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคตนะพระเจ้าเราก็เป็นธรรมะ เป็นธรรมชาติที่เราได้ปฏิบัติแล้วก็ได้รู้ได้เห็นได้สัมผัสในเรื่องเหล่านี้ งั้นยามที่เราอยู่เราก็ทำไว้นะถือว่าเป็นการให้เกิดขึ้นนะซึ่งคุณงามและความดีอย่างน้อยฝากชีวิตไว้ในชาติภพนี้ ฝากความดีเอาไว้ก่อนที่เราจะสิ้นลมไป มันก็ทำได้แค่นี้ก็ยัง พอรุ่นหน้ารุ่นต่อๆไปเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายแหละนะทุกวันนี้เขาก็จะเบนเข็มแล้วเรื่องการสร้างวัดสร้างวาบางคนก็ นะมีคติก็เรียกว่าอคติ เกิดขึ้นขึ้นมาในการที่ว่าไม่ต้องทำแล้ววัดวาอารามไม่ต้องพัฒนาไม่ต้องอะไรปล่อยให้ล่มสลายไปนะไปมองขนาดนั้นเลยนะ เพราะว่าเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะบางทีมันอาจจะมีผู้มีบุญมาเกิดในยุคต่อไปก็ได้ อ่าก็มาปฏิบัติกันเรามีวัดมีวาเก็บทำในเรื่องต่างๆไว้ให้รุ่นหลังๆเขาได้มีโอกาสได้สัมผัสบ้างคุณโยมไม่งั้นมันจะไม่เห็นอะไรเลย ถ้าไม่มีพระปฏิบัติชอบปฏิบัติดีไม่มีสถานที่พร้อมที่จะให้เขาได้มาเกื้อกูลไว้วันหนึ่งเขาบวชเข้ามานะก็เลยไม่เป็นโลไม่เป็นภัยอะไรเพราะไม่มีใครส่งต่อสิ่งดีๆให้ แต่เราเองต้องคิดเผื่ออนาคตไว้สำหรับลูกหลานของเราใช่ไหมล่ะ ฉะนั้นวัดที่เขาทำกันมาหรือมีการปูทางกันมาในทางที่ถูกที่ควรเนี่ยเขาก็พยายามจะลงรักษาสิ่งที่ดีงามไว้ เพื่อให้ลูกหลานนะรุ่นหลังๆได้มีโอกาสได้มาบวชได้มาเห็นบ้าง ว่าเป็นเช่นไร ส่วนเรื่องของการท่องเที่ยวทั้งหลายอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งต่อไปมันก็ค่อยจางคลายไปตามกาลเวลาคือบางที่เนี่ยคนคนไปจนเบื่อแล้วเนี่ยคนไปเห็นจนบ่อยแล้ว เราไม่มีอะไรอัปเดตแล้วไม่มีอะไรที่มันหวือหวา แล้วผู้บริหารก็ลาลับดับชีวามันก็โทรมทรุดพังไปก็ยอมเป็นอย่างนั้นเพราะว่าบารมีมันเป็นของแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละรูปไม่สามารถทดแทนกันได้อย่างที่นี่ก็เหมือนกันแถวนะอยุธยาเนี่ย เราไปวัดหลวงปู่หลวงตาทั้งหลายเนี่ยความยิ่งใหญ่เนี่ยมันเป็นในอดีตทั้งนั้นพอปัจจุบันก็ไม่มีละมีแต่ความเสื่อมความทรุดความโทรมเกิดขึ้นโดยทั่วกัน เรื่องการสร้างวัตถุเหล่านั้นมันต่อยอดกันเนี่ยมันไม่ได้กันเยอะมันคนละยุค คนละรุ่นแล้วก็คนละบารมี เอาเหมือนพ่อกับลูกก็ได้นะพ่อก็บารมีของพ่อ ลูกก็บารมีของลูกถ้าลูกมีบารมีมากกว่าบางทีก็เหนือกว่าพ่อได้นะ แต่ถ้าพ่อมีบารมีมากสั่งสมไว้พอถึงเวลารุ่นลูกเป็นไงเละนะคุณโยมหมดนะเสื่อมเผลอๆก็โทรมนะเนี่ยบางบ้านนี่ถึงขนาดขายของเก่ากินนะที่ดินสินทรัพย์หมดนะก็ไม่เหลือเพราะบารมีไม่เหมือนกัน คนเป็นพ่อเป็นแม่ในคอยจุนเจือพอวันหนึ่งลาลับดับชีพไปแล้วก็ไม่เหลือลูกหลานเองก็ใช้หมดมันเป็นอย่างนั้นหากินไม่เป็น งั้นแต่ละอย่างวัดวารามเองก็เหมือนกัน ความเจริญรุ่งเรืองก้าวไกลนั้นเป็นยุคนะเป็นสมัยเป็น เรียกว่าเป็นเวลานั้นๆนะมันจะไปเอาเสมอกันการันตีว่าทุกองค์เป็นเจ้าวาดแล้วจะเสมอกันหมดมันไม่เหมือนกันคุณโยม เจ้าวาดที่มีบารมีมากปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคนขึ้นก็มีเจ้าวาดที่อาจจะบารมีไม่ถึงหรืออาจจะปฏิบัติชอบดูดีแต่ว่าบารมีที่ทำมามันน้อยมันก็ไม่ได้ หรือเจ้าวาดที่ไม่ปฏิบัติเลยนะแต่บารมีมากก็อาจจะมีโอกาสกระโดดก้าวก้าวกระโดดข้ามไปอันนั้นก็มี มันแล้วแต่ทำเหตุอันใดไว้ในการก่อนที่ผ่านมาปุเพกตะปุญญาตา นั้นของเดิมก็ต้องมีมาด้วยแล้วของใหม่ก็ต้องเสริมอีกนะ ให้คุ้มค่าเราดูสิพอถึงเวลานะอนาคตการพลาดพลั้งนะเผลอไผลขึ้นมาก็หมดนะทุกอย่างก็เสื่อมก็ดับไป นี่มันเป็นอย่างนั้น งั้นเราทำของเราปลูกต้นไม้ปลูกกุฏิปลูกบุญปลูกกุศล รุ่นของเราไว้ก่อนสบายใจวันหนึ่งเราลาลับดับชีพไปสิ่งที่เราปลูกไว้มันก็ให้ผล รุ่นต่อไปก็มาเห็นมาเจอมาสัมผัสเขาก็ได้มีความสุขได้ยน ความเป็นมรรคเป็นผลแล้วก็ส่งทอดกัน ต่อยอดกันนะให้เขามาต่อยอดกันไปนะสืบทอดกันไป อันนี้ก็ต้องทำให้เขาเห็นชัดเจน นะวันนี้ฝากไว้ในเรื่องของบุญทุกบุญคุณโยมก็ นะท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมโมทนาก็ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า นะศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า นะวันนี้เวลาของรายการดำเนินมาจนถึงท้ายแล้วก็ขอโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันขวนขวายช่วยกันสนับสนุนมาจนถึงการนี้ขอให้เกิดซึ่งความสุขความสวัสดีนะประสงค์สิ่งใดไม่วิสัยขอให้บังเกิดมีความสำเร็จดังที่ใจประสงค์ไว้ทุกประการเทอญอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวจันติอายุวโนสุขังพระหลังขอเจริญพร